อีกเรื่องหนึ่งที่เราเกาะติดกันก็คือเรื่องสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวสำคัญ เพราะว่าจีนกับสหรัฐสุดท้ายแล้วก็ตกลงที่จะคุยกันแล้วนะครับ โดยนัดคุยที่นู่นเลยครับสวิตเซอร์แลนด์ ก่อนหน้านี้เราจับตาว่า จะคุยกันไหมอันนี้เป็นคำถามแน่ๆ แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ ตัวแทนของทั้งสองฝ่ายจะเป็นใคร วันนี้ก็มีความชัดเจนเช่นกันนะครับ โดยมีท่าทีจากฝั่งจีนครับโฆษกกระทรวงพาณิชย์ของจีนแสดงความเห็นเกี่ยวกับกำหนดการประชุมทางเศรษฐกิจและการค้าระดับสูงกับสหรัฐ ฝั่งจีนเนี่ยจะนำโดยเหอลี่เฟิงรองนายกรัฐมนตรีจีนที่จะไปคุย กับฝั่งสหรัฐที่นำโดยรัฐมนตรีคลังสหรัฐสกอตต์เบเซน ซึ่งจะไปคุยที่สวิตเซอร์แลนด์ระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 พฤษภาคม โดยฝั่งจีนเนี่ยท่าทีของฝ่ายจีนก่อนคุยเนี่ยพูดเลยครับว่ารัฐบาลสหรัฐดำเนินมาตรการภาษีศุลกากรที่ไม่สมเหตุสมผลเพียงฝ่ายเดียวส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสายสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้าทวิภาคีรวมถึงระเบียบเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศสร้างความเสียหายใหญ่ต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกจีนต้องดำเนินมาตรการตอบโต้เด็ดขาดเพื่อปกป้องสิทธิประโยชน์อันชอบธรรมตามกฎหมาย เมื่อไม่นานมานี้ฝ่ายจีนอ้างนะครับว่าฝ่ายสหรัฐแสดงเจตนาจะเจรจาเกี่ยวกับภาษีศุลกากรและประเด็นที่เกี่ยวข้องผ่านช่องทางต่างๆซึ่งหลังจากประเมินข้อความของสหรัฐอย่างรอบคอบแล้วจีนมีมติจะเจรจากับฝ่ายสหรัฐด้วยคำนึงถึงความคาดหวังจากทั่วโลกผลประโยชน์ของประเทศและข้อเรียกร้องจากอุตสาหกรรมและผู้บริโภคของสหรัฐโดยกระทรวงการต่างประเทศของจีนระบุว่าเหอลี่เฟิงเนี่ย เป็นผู้นำคณะกิจการเศรษฐกิจและการค้าจีนสหรัฐ จะพบปะหารือกับสกอตต์เบเซนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐ จีนยืนยันนะครับว่าจุดยืนของจีนไม่เปลี่ยนแปลงครับก็คือจีนจะต่อสู้ จนถึงที่สุดหากถูกบีบบังคับให้ต้องสู้ ขณะเดียวกันจีนก็พร้อมเปิดกว้างสู่การเจรจาแต่ว่าการเจรจาใดๆต้องอยู่บนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกันความเท่าเทียมและผลประโยชน์ร่วมกันโดยหากต้องการแก้ไขปัญหาผ่านการเจรจาฝ่ายสหรัฐต้องเผชิญกับผลกระทบเชิงลบจากภาษีศุลกากรฝ่ายเดียวและเคารพกฎระเบียบการค้าระหว่างประเทศความยุติธรรมและความเป็นธรรมตลอดจนข้อเรียกร้องอันมีเหตุผลต่อทุกภาคส่วนครับ นี่ก็เป็นท่าทีของจีนที่เปิดเผยออกมานะครับโดยการหารือในครั้งนี้ต้องจับตาครับเพราะว่าเป็นการหารือที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มาตรการทางภาษีของสหรัฐ ค่อยๆสะท้อนกลับไปส่งผลกระทบ ต่อสหรัฐเองนี่เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายคาดการณ์อยู่แล้วนะครับแม้กระทั่งประธานาธิบดีทรัมป์ ซึ่งเป็นผู้นำสหรัฐที่ออกมาตรการนี้ก็เคยออกมายอมรับว่ามันก็คงจะมีช่วงเวลาที่คนจะต้องเจ็บปวดหรือแม้กระทั่งช่วงที่หลายคนบอกว่ารัฐบาลสหรัฐเริ่มส่งสัญญาณอ่อนข้อเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์ก็เคยออกมาพูดว่าโอ้โหมันแพงเกินไปแล้วภาษีมันสูงเกินไปแล้วมันไม่ควรสูงขนาดนี้แล้ว ก็สะท้อนให้เห็นว่ามาตรการที่ออกมารัฐบาลสหรัฐเองก็ดูเหมือนจะรับรู้รับทราบอยู่ในทีนะครับว่าจะส่งผลกระทบกลับไป ผลกระทบที่ส่งกลับไปยังสหรัฐเนี่ย เกิดขึ้นแล้วนะครับตัวเลขหนึ่งที่ออกมาก็คือพอมีมาตรการภาษี ที่ออกมากับจีนที่ออกมากับหลายประเทศทั่วโลกส่วนของหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยยังอยู่ระหว่างการเลื่อนอยู่แต่ก็ ระยะเวลาการเลื่อนเนี่ยก็ใกล้จะหมดลงทุกทีแล้วเนี่ย ก็เลยทำให้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มีทั้งมาตรการภาษีพ่วงมาด้วยความไม่แน่นอน ปรากฏว่าผู้ประกอบการต่างๆในอเมริกา ก็ใช้วิธี งั้นฉัน สั่งซื้อของเข้ามาก่อนเลยละกันเพราะก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น สั่งซื้อของเข้ามาก่อนเลย ก็เลยทำให้ตัวเลขในช่วงเวลาที่ผ่านมา สหรัฐขาดดุลการค้าสูงเป็นประวัติการณ์เลยนะครับ เป็นข้อมูลจากสำนักงานสำมะโนประชากรสหรัฐรายงานการขาดดุลการค้าของสหรัฐเพิ่มขึ้น14%จนสูงเป็นประวัติการณ์อยู่ที่ 1.41 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 4.6 ล้านล้านบาทในเดือนมีนาคมครับโดยมูลค่าสินค้านำเข้าอยู่ที่ 3.47 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 11 กว่าล้านล้านบาท ซึ่งยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วตั้งแต่เดือนมกราคม รายงานระบุว่าธุรกิจต่างๆเร่งกักตุนสินค้าในเดือนมีนาคมก่อนมาตรการภาษีศุลกากรของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีผลบังคับใช้ในเดือนถัดมาครับโดยเกือบทั้งหมดของสินค้าอุปโภคบริโภคนำเข้าที่เพิ่มขึ้น 22,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 700,000 ล้านบาทในเดือนมีนาคมนั้นเป็นสินค้าเวชภัณฑ์ครับซึ่งเป็นสินค้าที่รัฐบาลสหรัฐกำลังพิจารณาจัดเก็บภาษีศุลกากรในปัจจุบัน มีรายงานจาก The Wall Street Journal รายงานว่าการเร่งนำเข้าสินค้าเช่นนี้อาจเกิดขึ้นเพียงระยะสั้นๆ โดยผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศมาตรการภาษีศุลกากรกับสินค้านำเข้าทั้งหมดเมื่อวันที่ 2 เมษายนยกระดับสงครามการค้ากับจีนทำให้การขนส่งสินค้าจากจีนชะลอตัวอย่างชัดเจนเนื่องจากสินค้านำเข้าจากจีนถูกจัดเก็บภาษีศุลกากรเพิ่มเติมสูงถึง 145% แบรดลีย์ ซอนเดอร์สนักเศรษฐศาสตร์จาก Capital Economics เผยว่าสถิตินี้สะท้อนกลยุทธ์การซื้อขายตัดหน้าและการขายขาดดุลการค้าจะลดลงในเดือนเมษายน นักเศรษฐศาสตร์บางส่วนมองว่าธุรกิจต่างๆยังคงกักตุนสินค้าล่วงหน้าในเดือนเมษายนนะครับขณะที่ตัวของทรัมป์เองได้ยกเว้นภาษีศุลกากรตอบโต้ระยะ 90 วัน กับหลายประเทศโดยรายงานระบุว่าการนำเข้าอุปกรณ์เสริมคอมพิวเตอร์ยานยนต์ชิ้นส่วนและเครื่องยนต์ของยานยนต์ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเช่นกันครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.